สวัสดีผู้ติดตามทุกท่าน วันนี้เรามาพบกับช่อง Wedding for you หรือเพจพานขันหมากดอกไม้สด วันนี้เราจะพามาทำใบตอง พับคอม้า ทำกระทง มาดูกันเลยว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง 1. ที่วัดใบตอง 2. ใบตอง 3. ด้ายและเข็ม หลังจากนั้นเมื่ออุปกรณ์เราครบแล้ว เราจะมาทำการพับใบตอง อันดับแรกให้พับใบตองครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วละหันใบตองทั้งสองด้านเข้าหากันให้เป็นรูปสามเหลี่ยม หลังจากนั้นพับด้านซ้ายลง แล้วหันอีกด้านหนึ่งเป็นด้านขวาลง เสร็จแล้วเราก็ปักไว้ เราทำแบบนี้เรื่อยๆ จนเราคิดว่าโอเค ในการพับของเราครบตามระยะที่เราวัดเรียบร้อยแล้วให้รอบโฟม หลังจากนั้นให้นำกลีบที่เราพับมาสอดเข้าด้วยกันด้านหน้า แล้วดันด้านตูดของกลีบให้สุดให้แน่น และหลังจากนั้นก็ทำการพับ แล้วก็เย็บ ทำแบบนี้เรื่อยๆ จนครบกลีบตามจำนวนที่ต้องการ เราทำการสอยและเย็บ เราจะเย็บสอยประมาณสองรอบ เพื่อให้เกิดความแน่น หลังจากนั้นเราเอาสายวัดวัดรอบโฟม แล้วก็มาวัดใบตองที่เราเย็บ ถ้ามันครบตามระยะที่เราวัดแล้ว เราก็นำมารอบโฟมอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทำเหมือนครั้งแรก เรามาสอดแล้วก็เย็บด้นเข้าหากัน แล้วทำการตัดชายใบตองที่เศษเหลือเกินออกมาทิ้ง และเสร็จแล้วนำโฟมเข้าสวมใส่ แล้วก็พยายามบีบด้านหัวให้เข้าหากันเล็กน้อย แล้วทำการปักหมุดรอบๆโฟม เพื่อไม่ให้เขาหลุด ปักไปเรื่อยๆ จนคิดว่าแน่นแล้ว แต่อย่าเยอะ เยอะเกินเดี๋ยวมันจะหนัก เสร็จแล้วเราก็ตัดใบตองให้เท่ากับโฟม แค่นี้เป็นอันเสร็จสำหรับขอบคอม้าเปีย เป็นขอบทำกระทง หลังจากนั้นเราก็พับกลีบใส่ตามที่เราชอบ อันนี้คือผลงานของทางร้านของเพจ ที่ได้ทำส่งลูกค้าในปีก่อนๆ สำหรับปีนี้ท่านใดที่สนใจพานไหว้ครู สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจ และช่อง TikTok ได้นะครับ บริการส่งฟรีในจังหวัดเชียงใหม่